สวัสดีค่ะ มินนะคะ วันนี้มินมีนัดสัมภาษณ์กับลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ นี่คือคุณหมอแก้มค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอแก้มนะคะ อยู่ในโครงการ Nirvana Absolute Eakkamai นะคะ
สิ่งแรกที่ประทับใจทาง Square Meter แล้วก็คุณมินมากก็คือความเป็นมืออาชีพ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นแพทย์เฉพาะทาง เรารู้สึกว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราก็อยากจะให้
รู้ลึกรู้จริง
ใช่ ให้คนที่มีความเป็นมืออาชีพทำ ซึ่งตอนเริ่มต้นที่จะตกแต่งบ้านเนี่ยก็ยอมรับตรงๆว่าหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ มีเพื่อนสนิทแนะนำเลยว่าโอเค ลองคุยกับทาง Square Meter ดูไหม คุณมินก็เป็นมืออาชีพ จบสถาปัตย์โดยตรงเลย แล้วก็ การทำงานทุกอย่างเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอน ก็เลยติดต่อคุณมิน แบ่งเป็นออกแบบก่อนละกันเนาะก็คือตรงใจ 2 part ใหญ่ๆก็คือตรงใจเลย
สอง part สอง part ใหญ่ๆ
เพราะว่าส่วนตัวของเดิมก็คือคอนโดเนี่ยเคยตกแต่งอีกแนวนึง คราวนี้เราก็อยู่มานานแล้วเราก็เบื่อละ เราก็อยากได้อะไรที่มันค่อนข้างทันสมัย แต่ ความทันสมัยของเราก็ต้องไม่หวือหวาและอยู่เป็นแบบ long term ดูแบบว่า ทันสมัยตลอดเวลา
โจทย์บ้านคุณแก้มคือคุณแก้มอยู่นะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่
ใช่
จริงจริงๆคุณแก้มทำการบ้านมาเยอะในเรื่อง
ค่ะ
reference เนาะ
ส่วนเรื่องเขาเรียกว่าการก่อสร้าง อันนี้คือส่วนตัวก็คือยังไงก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาช่วยดูด้วย
ช่วยตัดสินใจ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็แฮปปี้มาก ฝากชมมาตลอดว่า ทั้งวัสดุการทำงานที่เป็นมืออาชีพ ทีมช่างที่เข้าก็คือ ประทับใจมาก คุณมินบอกเสมอว่าถ้าสงสัยอะไรให้ถามใช่
ค่ะ
ก็คือเราจะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพเรื่องนี้อยู่แล้ว เราก็ต้องถามจุดที่สงสัย ซึ่งก็ได้รับคำตอบ แล้วก็สิ่งที่เราคิดไว้ก็คือทำตลอด ทำเสมออะค่ะ
คืออย่างที่แจ้งกับคุณแก้มเสมอว่า งานที่มือคนทำเนาะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับเราใช้ machine
ค่ะ
แต่สิ่งไหนที่เรารู้ปัญหาแล้วเราก็จะป้องกันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานวสท
ค่ะ
หรือมาตรฐานที่เขา approve มาแล้วว่ามันจะต้องมีมาตรฐานตัวนี้เพื่อรองรับการ crack ในอนาคต
ค่ะ
เราก็พยายามแนะนำคุณแก้มเต็มกำลังที่เราจะทำได้นะคะ ก็คืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราก็จะช่วยคุณแก้มเต็มศักยภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำอยู่แล้วค่ะ ก็คือโดยรวมเนี่ยมีความประทับใจเนี่ยค่ะก็ทั้งเรื่องเวลาการทำงานที่แทบจะเรียกได้ว่าเสร็จก่อนด้วยซ้ำใช่
อืม ใช่ๆ
เสร็จก่อนเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วความเป็นมืออาชีพของคุณมีนให้คำแนะนำ เกือบทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องนอกเหนือจากเรื่องตกแต่ง
อือฮึ
บ้านด้วยซ้ำก็ทั้งแบบเรื่องแอร์เรื่องท่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณมีนมีความรู้แบบ เรียกว่ามืออาชีพ <chuckles> ทุกอย่างเลยก็เลยรู้สึกแบบสบายใจใช่
อืม จะบอกข้อดีข้อเสียตลอด แล้วก็ให้ลูกค้าเป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคถ้าสมมุติเราเลือกแบบนี้จะเป็นแบบนี้เลือกแบบนี้จะเป็นแบบนี้ถ้าเรารับในข้อเสียของมันได้ที่อาจจะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องช่วยกันตัดสินใจเนาะ
ค่ะ จริงๆเขาเรียกว่า รวมๆกันหลายๆอย่างข้อแรกก็คือว่า1เพื่อนแนะนำด้วย
อย่างของคุณแก้มไม่ได้มาจาก
ใช่
ad แต่จะเป็นการปากต่อปากและเป็นเรื่องแบบปากต่อปาก
ค่ะ ใช่ปากต่อปาก อันนี้ก็คือมีน้ำหนักเยอะว่าแบบ
อาใช
ของคุณมิ่นทำงานเป็นยังไงบ้าง1 2 3 4แล้วก็รู้สึกว่าคุยรู้เรื่อง
อืม
<chuckles> อันนี้สำคัญเลยก็คือเคมีตรงกันแล้วก็คุยแล้ว1รู้สึกสบายใจว่า
<chuckles> เคมีตรงกัน
ไม่ว่าจะสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็คุณมินพูดมารู้สึกว่า มันก็เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็เกิดขึ้นได้จริงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือส่วนใหญ่คุณมินเนี่ยค่ะเราได้คุยกันหลายๆเรื่องเนาะคุณมิน
<chuckles> เมาท์กันแทบจะทุกเย็น
ใช่คุณมินก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณมินทำในบ้านเนี่ยถึงแม้ช่วงแรกจะไม่เกิดปัญหาก็ตาม
ใช่
แต่ถ้าคุณมินทำไม่ได้แจ้งเรา
เกิดปัญหา อืม
ยังไงก็ตามเราอยู่บ้านไปเราต้องรู้อยู่แล้วว่า
ใช่
มันมีปัญหาเกิดขึ้นว่าทำเรียบร้อยดีไหมหรือไม่เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากเลยค่ะอืม
อ๋อวันนั้นที่เราคุยกับคุณแก้มว่าถ้าเราไม่ได้ทำให้มันดีตั้งแต่วันนี้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันหนึ่งคุณแก้มก็ต้องรู้
ใช่
ดังนั้นแปลว่าเราทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อาจจะ
อืม
99.99 อาจจะไม่100
ค่ะ
อย่างที่บอกคือถ้ามันเป็นปัญหาเรารีบแจ้งลูกค้าแต่ถ้าเป็นปัญหาที่เราไม่รู้แค่ลูกค้าโทรมาเราก็จะมีฝ่าย after service ของเราก็คือจะเข้าชาร์จช่วยดูแลคุณแก้มทันที
ค่ะ อืม
ถ้ามีบ้านอีกหลังนึงล่ะคะคุณแก้มคุณแก้มจะนึกถึงพวกเราไหมคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ <chuckles> มีเครื่องจักรใหม่แล้วก็คือพร้อมเลยค่ะ <laughs>
โอเค เครื่องจักรเราจะอัปเกรดทุกๆ2 ปีได้เลยค่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ